มาครับและในคลิปคลิปเนี่ยเราจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเว้ยเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเราลงคลิปไปแล้วมาถึงสองร้อยไลค์เว้ยและทุกคนเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเสียงผมเนี่ยเป็นแบบนี้คือช่วงเนี่ยผมทำคลิปบ่อยมากๆเว้ยลงถี่สุดๆเลยมันก็เลยทำให้เสียงผมเนี่ยเป็นแบบนี้ครับแล้วช่วงเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าป่วยก็หายากินที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะครับแต่เป็นห่วง เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ คือในคลิปคลิปเนี่ยผมจะมาเล่น AUG เว้ยหรือว่า AUG นั่นเอง และบิวที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยเป็นบิวที่ราคาไม่แพงมากเว้ยแถมยิงดีสุดๆ เพอๆเนี่ยยิงดีกว่าปืนราคา ห้าหก แสนซะอีก นั่นก็คือบิวบิวนี้ครับ ผมมองว่า stat ปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ยก scope ก็ไว ปืนก็นิ่ง แถมราคาถูกอีกต่างหาก ปืนกระบอกเนี่ยราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่นครับ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยถึง สองร้อย ไลค์ผมก็จะมาลงอีกคลิปครับ เอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย ZGoTH ร้านเติมเกมที่ถูกที่สุดในตอนนี้เติมได้หลายเกมมากๆครับ รวมทั้งเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าจะเป็น Delta Force ที่ราคาแสนจะถูกลิงก์อยู่ใต้ description ครับ คือคลิปคลิปเนี่ยผมพยายามตัดคลิปให้มันดูกระชับมากขึ้นเว้ยเพื่อให้คนดูได้ดูแบบราบรื่น ไม่ค่อยมีช็อต dead air ผมก็เลยอยากมาสอบถามคนดูครับว่าตัดคลิปแบบนี้กับแบบเมื่อก่อนอะไรเดียวกัน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
กระตอง
มีนะ
ไหนผมมากระตองเปิดเซฟ
ไว้เลย นี่บอทยิงใครอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาดัก
มานะ
อ๋อโอเค
ทะเลทรายอ่ะ
ตัวนี้เจ็บ
ไม่ได้เล่นด้วยนะ อ้อมมานะ อ้อมเล่นให้นะ
อืม
เป็นกี่ตัวพี่ฮะ
ตัวเดียว เสียงมาอีกตัวแล้วสองนะถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนกระตอง
น็อกตัวโอ้ตัวใกล้น็อกนะพี่ฮะ
น็อกอีกตัวหนึ่ง
โอเค
ที่เอลดี
ตัวท้ายอยู่ไหนชุบก่อน
ตัวเดียว
ชุบก่อน ชุบก่อน ชุบก่อน
ปั๊มก่อนวะมั้งไม่รู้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 เนี่ยกระต่องนอกนอก
รีบเล่นอย่างวะน้อง
อยู่อยู่เอ้ยอันนี้เสียงอะไรวะเนี่ยหลังรถน่าอยู่ซอก
ชุบได้พี่
ผมชุบได้
ผมออมให้ ผมหาตัดให้
มันอยู่แถวนั้นเลทรายฝั่งเวส
หน้าผมเลย ไว้ มีอีกตีหนึ่ง
หึ
อยู่ล่าง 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 เดี๋ยวผมรอนะผมยังไม่เล่นมีน็อกนะ ระวัง ที่นั้นน่าจะเป็นกล่องไปแล้วปะ
ผมหักเยอะ
อยู่ข้างล่างอุโมงค์เลยอุโมงค์อ่ะอุโมงค์ข้างล่างไว้ไว้ไว้ตีเนี่ยไว้แล้วเหลือตีนึง
ไม่ไหวแล้ว
เป็นน็อก อยู่ล่างอุโมงค์อ่ะ
ก็ต้องดูฝั่งนี้นะ
ซ่อมเกาะผมซ่อมเกาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ อยู่ทางนี้ทางนี้
พร้อมพร้อมพร้อม ใต้ตีนเธอพี่
ดาว
อยู่ฝั่งผมนี่ กำลังข้ามมา เต็มเลย
ก็ต้องเซฟ
น็อกหนึ่ง อีกตัวเจ็บเจ็บมาก
ข้างใน เอ้ยไม่ใช่ ทันไม่ทันอยู่ไกล
โอ้โอ้โหเชื่อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนอยู่นอนอยู่
ตายอยู่ไหน
เจ็บมากแบบเจ็บปางตายเลยอะ
เอาพี่หมด
นอนอยู่ตรงกระถางต้นไม้เลยอะ ล่าสุดอะ
ผมเปิดให้
สวย
แต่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 
ในช็อตช็อตเนี่ยผมพลาดครับผมลืมมองดูเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ไกลมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเช็คของตัวที่เรายิงกันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเซตจะดีหรือเปล่า ข้าพเจ้ามีแค่ชีวิตเดียว เอ็ม สอง ลูกทอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราเคลียร์มาสามตี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยแวะไปดูตี้เวสเกตกันสักหน่อยดีกว่าถ้าเคลียร์ตี้เวสเกตได้เนี่ยข้างในก็ฟาร์มฟรีเลยครับ
วิ่งมา
ของ
วิ่งมาตรงไหนขวาซ้าย ซ้ายขวา
วิ่งมาข้างหน้า
ข้างหน้าขวาใช่ไหม
อืม
ตามหลังอยู่นะ
กี่ตัวตามไม่ได้นะ
ผมช้านะผมช้า
เฮ้ยฝั่งฝั่งนี้อะไรเต็มเลยพี่ไม่รู้ ฝั่งนี้เสียงเต็มเลย เอาคนฝั่งผมว่าคนพี่ มีอีกตัวนะมีอีกตัว
ไว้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 
เออสวย
เซ็ตใหญ่นะ
อ๋อมันนอนอยู่ตรงนี้หรอเป่าแดงด้วย
อืม
อันนี้พี่แฮกยิงไม่เกี่ยว
แล้วก็มีเกาะแดงด้วยถ้าเกิดแกอยากได้แกเอาเลย เอาอย่างงี้เราก็ฟาร์มข้างในฟรีเลยปะ
น่าจะหมด
อืม
น่าจะหมดครับ
อืมก็แกมา
แบ่งกันได้เลยอ่ะคนละตึก
ดีที่ผมเห็นตัววิ่งวิ่งช้าตัวหนึ่งไม่งั้นไม่รู้เลยเนี่ยว่าข้างหลังเรามาแล้ว ของผมมีหลีกทองอะหลีกทองกระเป๋าแดงกระเป๋าทองอะ
และในตานี้เนี่ยบอกได้เลยว่าชิวๆเลยครับ เก็บหมด map เป็นที่เรียบร้อย แถมไม่มีตี้ไหนเข้าข้างในอีกต่างหาก แบบนี้ข้างในเป็นของเราครับ ฟาร์มฟรี
นี้แสดงว่าข้างในมันจะไม่มีแบบจุดฟาร์มสักนิดเลยถูกปะ
ใช่แหละ เขียนรอบนอกก่อนนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าแม่งไม่มีใครเข้าไปอะ ฟาร์มให้ทั่วเลยตอนนี้ อุ้ยการ์ดปะเนี่ย สวยครับ ตรงไหนยัดอะไรได้ผมยัดหมดอะตอนเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ต่องมี rocket fuel ยังมาน้อง เดี๋ยวเผื่อเจอเดี๋ยวเอาให้ มึงเบาใส่กูอีกแก ดู replay ตอนตายตรงไหน เอ่อ ผมควรจะอธิบายยังไงดี และในตานี้เนี่ยผมพูดได้คำเดียวเลยครับว่า อิ่มมากๆ และเวลาที่ผมเกิดโกดังเนี่ยผมจะวิ่งมาลิฟต์ตรงนี้เว้ยคือวิ่งมาเพื่อฟังเสียงว่ามีศัตรูเนี่ยมาหรือเปล่า หรือว่ามีศัตรูเนี่ยเปิดสะพานหรือเปล่า เพื่อที่จะได้รู้ครับว่าต่อไปเนี่ยเราควรเล่นยังไง มีมานะ มาบนหัว
ขึ้นข้างบน ลง
ตัวเดียว และดูเหมือนว่าตัวเนี่ยของจะไม่ดีเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปเอาบิกแล้ววิ่งล่ากันเลยดีกว่า นี่ครับตาแบงค์สวัสดีครับ ป่ะ let's go
น่าจะเป็นตี้ที่ทำให้บอส alert อะ
สองขีดแล้ว สามแล้ว ระเบิดไฟ
แล้วก็ดันกันเหมือนเดิม
เย็ดหม่ำ ช็อตช็อตนี้เนี่ยผมขออนุญาตตัดไปตอนบวกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยื้อประมาณ สองสาม นาทีเว้ยคือจริงๆอ่ะผมไม่ได้ยื้อหรอกตีเขาอ่ะยื้อปาระเบิดดักปาระเบิดเบรกคือผมเข้าไม่ได้สักทีเว้ยจนกระทั่ง option เขาหมดครับ
อืม
โดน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 ระเบิด เจ็บมั้ง ทั้งตีผมเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาละ
ของหมดแล้วเล่นได้ของมันหมดแล้ว ถ้าเหลือก็เหลือไฟลูกเดียว
โอ้ย
น็อก
ไปไหมถอยมา ผมเบรกให้
โหดเลย
จะเล่นหรือจะจะ
ชุบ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 
เล่นหรือเปล่า
ชุบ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  ผมเล่น ไว้
แกเอาผมมาทำไมวะ
<laughs> ไม่ ก็มันชุบผมมาล็อกไว้พี่
เฮียหัวแกโหบอสแม่งไม่หลอดหัวด้วยเนี่ย
ผมมาล็อกไว้แล้วแบบแกชุบพอดี
เปล่าเปล่าไม่ใช่
มันก็เลยมาไงมันได้ยินเสียงชุบอะยิงได้
ใช่
ถ้าทะลุอะยิงได้
มันรู้
โดนแฮกคอสแกนนะ
ไอ้เหี้ยแล้วตอนแรกที่ผมชุบอะ
ฝั่งฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
ทำไมมันทุบไปมันทะลุไปวะ
หัว อืมโอเคโอเค
น็อก
ได้ดีเลย
เจ็บ อีกตัวหนึ่งเจ็บ
โอ้โหแล้วก็โดนระเบิดได้ไง
มันถ้ามันถอยยาวผมชุบนะ
ไว้
มาทำอะไร
บอกแล้วมาทำอะไร
ศูนย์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  เฮ้ยยังเหลือยิงอยู่
ทำอะไร
Heading to this place.
อยู่เทสเล้ง
มาทำอะไรที่
ทำไมต้องเอาบิกเอาบิกเอาบิกเอาเอามีดเอาบิกเอามีดเอาไปเอาเดี๋ยวของเขาก็เหลือ
เอาบีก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  เนี่ยเออดีกว่าตายไหม
เดี๋ยวของเขาก็เหลือเดี๋ยวเขาก็แบ่งเรา
แม่ง เอากูมาทำไม ขอโทษ
เฮียเราสองอย่างซวยเราอยากโดนบอสยิงเสร็จก็โดนระเบิด
มาทำอะไร เดี๋ยวตามแผนนะ
อ่าตามแผนตามแผนตามแผนใช่ใช่
ตรงคอนเซ็ปต์
บัฟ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 แล้วสองดาวทีมเก่งขึ้น
ใช่ใช่
ตรง
สิบเปอร์เซ็นต์
ตรงคอนเซ็ปต์
ใช่ใช่ใช่ตรงคอนเซ็ปต์สองดาวทีมเก่ง
ตายปุ๊บบวกอีกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ตายถ้าถ้าถ้าเวลาตายมันจะคอเกมดีขึ้นไงพี่
แกจะเป็นต้องตายด้วยเหรอวะตาตอง
มันเป็น passive skill
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ตายปุ๊บ คอเกมแบบ very good เลย หลังจากเคลียร์ของชุดนี้เสร็จเนี่ย พวกผมก็เอาบิกไปใส่ครับ แล้วก็ตัดสินใจออกเลย
ไม่แต่ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้มั้ง
ได้ ไม่ได้ตีอยู่แล้ว เฮ้ย พี่ผมฝากของหน่อย
โอ้ดีครับเกาะแดงอ่า
ได้เหมือนกันใช่ปะ
กว่ามีแต่ไม่เล่น นี่ครับเกาะเดี๋ยวไม่ใช่ซ่อม
ผมจะเข้าแบ็คชัน
น็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่งเด็กตัวหนึ่ง
อืม โอ้อะไรเนี่ยย่ออันยังใหญ่อ่ะพี่ เก็บ
เฮ้ยใครยิงตัวเนี้ยของโคตรดี
อย่าประจดได้ไหม
ก็ มา
จริงๆอ่านี่อันนี้หาทุกอย่างเป็นเรื่องประชดมานะ
ไหนที่ไหน โอ้โหผมตายเฉย
เฮ้ย
เลย
โอ้นานเนาะ
อืม
แค่ผมจีเล่นสกา
เก้าหกสอง สองแตก
ไปหมดนี่แหละ
ต้องตอบ
เชี่ย มันได้ของดีจังวะ
มันดัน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 
อ่ะ ถ้าดันเท่ากับดี น็อกหนึ่ง
ตัวขวาเดินระเบิด ไม่ได้ตัวซ้ายนะ
ไวไวไว
Hang in there. I'm here.
อ่าเครดิตเครดิตตัวขวานะตัวขวาโดนระเบิดผมเจ็บ
ได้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 
เล็บแม่งสวยไอ้สัส
<laughs> อ่าเครดิตนะอันนี้เครดิตนะ
อ่าอ่าอ่าเครดิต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 
ดีอยู่ไอตัวขวาดีอยู่
โอ้โหเนี่ยมีอาร์คกับ ไอเอวันอะ กองนู้นอะ
อ่าอ่า
เออตัวตัวตัวนี้ผมได้เครดิตปะ
Be smart. Search.
ตัวไหนวะ
ยิงก่อแตกไปนะเว้ย
โอ้เฮียยิงก่อแตกเลยอะน้องแม่งเอ้ยเครดิตเฮียเอ้ย
ตัวเนี้ย แต่มันใส่ก่อห้านะตอนแรกอ่ะเอามาก่อทิ้งไว้หน่อย
อ๋อมันก็เหลือเก้าสี่ใช่ป่ะอ่า
นี่หกสองป่ะ
นะมึงเอาไปเลยน้องมึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลยไม่เอาแล้ว มึงเอาไปเลย
สรุปแล้วผมไม่ได้อะไรจากตี้นี้เลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยแบ่งของน้องไป และหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็มีตี้เข้ามาหาเราครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องไฟต์ต่อ
เอาพี่ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ช็อตช็อตได้ปะล่ะเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ได้ปะล่ะเล่นเล่นขวาปะแต่ว่าไกลๆเดี๋ยวยิงน็อกไป
Well,
เฮ้ย
smells like something's burnt.
ขวาสองตัวปะ
อ๋อข้างบนมี แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้ขอ
เจ็บมากเจ็บมากตัวหน้าเจ็บมาก
พี่ ร้านนะเนี่ย
เออไอ้เชี่ยเอ้ยอีกตัวนึงอีกสองตัวพี่อยู่ตรงนี้เลย ตัวเดียวอยู่ตรงผมวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งทะลุสโมกไปแล้ว สวย
แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ตีเนี่ยเราไม่ได้ยิงสักคน แถมตีเนี่ยผมจะบอกเว้ยว่าเกาะแดงทุกตัวเลย ตาเนี่ยผมก็เลยได้ของไม่เยอะครับ ได้ของแบบเศษๆจากที่เพื่อนเหลือให้ก็เลยออกประมาณนี้ครับ
หรือมีใครไปยังอ่ะ
มีแล้วพี่ นี่ไง
แค่เหรอ โอ้โอ้โอ้เยอะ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  โอ้ อืม
ยังรู้จักคำว่าเลือดเย็นปะ คือแบบเป็นเด็กฟาร์มอ่ะแม่งไม่ไม่ควรลงหลุมเลยเว้ย แบบไม่ควรลงอย่างยิ่งอ่ะโอ้โหเอาหลีกทองมาด้วยเอามาเสิร์ฟซะด้วยเอาหลีกทองมาเสิร์ฟผมด้วยพี่ ข้างบนเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย
บอทปะ บอทโล ไม่ก็บอทแกตลิงอ่ะ เออ
ปลานะ
ต้องไหนมาจะต้อง
ทำไมเสียงมันเงียบจังวะไอ้ตอง
หน้าผม
โอ้ไอ้เหี้ยผมเห็นพอดีเลยแม่งวิ่งกันเป็นเรียกแก๊งเลย
โอ้โห เออโดด
Got them.
ขอแตกแล้ว
I'm reloading.
เอวัน เซ็ตเด็กเลย
โดนระเบิด
อย่าน็อกนะพี่ผมเจ็บ
เดี๋ยวตัวตัวท้ายละ
วิ่งหนี
ผมเจ็บผมเจ็บนะ
ตัวท้ายก็เจ็บตัวท้ายต่อแตก
อืม น่าจะอ้อมหลังเหรอ
ไว้
นะครับ ชื่อกาแม่งเบามากว่ะ
เคลียร์มา
มันไม่ตาย
ปืนอะไรนะ
สกา อาม่าไม่ให้สกา
ใช่วะสกาเบา โอ้ยเสร็จท้องตัวเนี้ย
ฟาซี
โง่ยสตีจัด
อยู่ฟาซี
โอ
ลูกทอ้งนอกเซตตัว
ไอ้นี่แม่ง เอาจริงจับ กะเคลียร์แมป
เกียร์แมปไม่เป็นไรเดี๋ยวโดนกุมกำเนิด
และเสียงปืนเมื่อกี้คือเสียงปืนจาก ซี อี โอ ครับ พวกผมก็เลยว่าจะไปเช็คกันสักหน่อย เพราะว่าของตีเนี่ยที่ยิงได้ดูเหมือนจะไม่อิ่มครับ
ไปซีออได้แล้วมั้ง
มันดักอยู่ที่ ดักอยู่ประตู
ดรอปของทิ้งกัน เอา
เฮ้ยเอ้า กล่องมันแตกผมนึกว่าแกล็อกอยู่
เอา
เฮ้ย ผมโดดหนีดิเมื่อกี้ คิดว่าพี่อยู่ตรงบันได
คืออะไรอ่ะ
ผมมาปาระเบิด
Giving first aid.
เห็นแกอยู่ข้างๆเห็นแกอยู่มุมอยู่นึกว่าล็อกมันอยู่ มันกลับไปเรียน
โอ้ผีอบ
Hold on.
ผีไม่จริงเลย
นอนลงไป
Get up. I'll fight.
มันเบรก
Thanks to you.
ตัวเดียวด้วยมั้งไม่มีเพื่อนเลย
อืม
เอวัน
ที่พร้อมกันแล้ว
Calm down. You're fine.
และหลังจากที่ผมจัดการตัวนี้เสร็จนะครับผมก็ไปไล่เคลียร์ไล่เช็คตามตึกต่างๆก็ไม่เจอใครอยู่เลยนะครับเหลือที่สุดท้ายแหละนั่นก็คือสะพานครับ
ฮะ
อืมต้องเอาแหละมันเปิดสะพานมา เดินอยู่บนหัวเต็มเลย
No secrets under my arrow. Found them.
ดรอป
Frag out!
วิ่ง ก็จะถอดกระเป๋าป่ะนะ
ไม่ทันหรอก เนาะ
Found a way out. Move.
ออกเลย แม่งเซตแบบไม่ดีเลยอ่ะ
มีแต่ของหกช่องมาสองอันว่ะ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออ
โอ้โห โอ้โห แม่งเด็กฟาร์มของจริง
ไหนๆเกมนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วครับผมขอมาลุ้น ซี อี โอ สักหน่อยดีกว่าเพราะว่าเซตที่ยิงได้เนี่ยไม่ดีสักตัวเลยครับ
เราต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนแต่ต้องโชว์เองใช่หรอไอ้ต่องจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอวะน้อง
ใครบอกพี่
ไอ้เบนบอก
ไม่ต้องพูด
หมูทอดจีนจัดเซตแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับ เนี่ยมันมีของวางอยู่ข้างบนด้วย
เอาละครับและคลิปคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ